เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเจอเกี่ยวกับงานตัดต่อกันแล้วกันนะครับเผื่อจะเป็น แนวทางแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆหลายๆคนกรณีเจอเหตุการณ์แบบผมได้นะครับก็คือ เรื่องมีว่าเนี่ยผมตัดต่อคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งเนี่ยมีความยาวประมาณสัก10 นาทีนะครับแต่ว่า คลิปวิดีโอเนี้ย footage เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย footage ประมาณ100กว่ากิก180-90 กิกเนี่ยแหละครับ footage เยอะแล้วก็รายละเอียดการตัดต่อเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าพอผมตัดเสร็จนะครับเพื่อนๆผมจะ Export ออกมาให้มันเป็นไฟล์ก้อนเดียว พอถึงเปอร์เซ็นต์ที่ประมาณสัก 6-70 เนี่ยครับเพื่อนๆมันเด้ง Error ขึ้นมานะครับกลายเป็นว่าเรา Export คลิปนั้นเนี่ยไม่ผ่านซึ่งเป็นงานเร่งด่วนมากๆนะครับจำเป็นต้องใช้เลยทีเดียวหลายๆคนก็คงเคยเจอปัญหานี้กันนะครับก็วิธีการแก้ไขที่ผมจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆวันนี้ก็คืออย่างแรกเลยก็คือถ้ากรณีถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ Export เป็นไฟล์เดียวเนี่ยไม่ผ่านจริงๆเลยนะครับวิธีการก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถซอยการ Export นะครับซอยการ Export ออกเป็นช่วงๆสมมุติว่าไอ้คลิปของเพื่อนๆเนี่ย มันความยาว10นาทีใช่ไหมครับเพื่อนๆอาจจะซอยเป็น3นาที3นาที3นาทีโดยใช้เจ้าตัว Mark in Mark out ก็ได้นะครับ Mark in Mark out เอาช่วงละประมาณ3นาทีกว่าๆ3นาทีกว่าๆเป็น3ช่วงแบบนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยเอาคลิปมาต่อกันแบบนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาวิธีที่1นะครับวิธีที่2วิธีการแก้ปัญหาวิธีที่2ก็คือสมมติว่า Premiere ในเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยเป็นเวอร์ชัน2024 แต่ว่าเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเป็น 2025 เพื่อนๆอาจจะสามารถอัพเวอร์ชันขึ้นมาเป็น 2025 แล้วลอง Export ดูก็ได้นะครับในส่วนตัวผมเนี่ย พอผมเปลี่ยนจากเวอร์ชัน2024 มาเป็น 2025 เนี่ยกลายเป็นว่าไฟล์นั้นเนี่ยสามารถ Export ได้เลยโดยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่2ในการแก้ไขปัญหานะครับวิธีการที่3นะครับคือเพื่อนๆจะต้องเคลียร์ไฟล์ cache ในตัวโปรแกรมให้หมดก่อนวิธีการเคลียร์ไฟล์ cache นะครับ นะครับไปที่ edit ไปที่ preference แล้วหาคำว่า media cache นะครับเนี่ยตรงนี้ media cache กดเข้าไปเลยแล้วให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้ครับให้เพื่อนกด delete cache ตรงนี้ไปนะครับจากนั้นก็กด delete ไป จากนั้นนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็กดโอเคไปได้เลยจากนั้นอีกอันนึงก็คือเพื่อนๆจะต้องมาลบไฟล์ disk clean up ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะพิมพ์เข้าไปในช่องคำว่า dis disk clean up ตรงนี้นะครับเห็นไหม กดโอเคแล้วมาตรงที่มันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับติ๊กถูกให้หมดทุกช่องนะครับแล้วก็ให้เพื่อนมากดตรงนี้ครับขออภัย ให้เพื่อนๆมากด นะครับตรงนี้ นะครับ Clean up System File กดโอเคไป จากนั้นก็รอนะครับสัก ถ้าเครื่องของใครเนี่ยไม่เคย Deep Clean up เลยสักครั้งเนี่ยก็ต้องรอนานหน่อยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะมีไฟล์ขยะขึ้นมาให้ตรงนี้เห็นไหมแต่ว่าเพื่อนๆจะต้องติ๊กถูกตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นก็แค่กดโอเคไป เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์เพื่อนๆก็จะลบไฟล์ขยะที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็จะได้พื้นที่กลับมาด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ 3 นั่นเองนะครับช่วงเวลาที่รอ วิธีการนี้นะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆแก้ไขปัญหาเวลาเรา render ไฟล์ไม่ผ่าน ให้มันเป็นไฟล์เดียวได้นะครับ คือประสบการณ์ผมเจอมากับส่วนตัวของผมเองคือผมทำ3วิธีการนี้แล้วมันหายนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะมาลอง3วิธีการนี้แล้วมันอาจจะไม่หายนะครับ สาเหตุเนี่ยผมคิดว่าเบื้องต้นเนี่ย มันน่าจะอยู่ที่ตัวโปรแกรมด้วยบางคนใช้โปรแกรมเถื่อนไม่ใช่โปรแกรมแท้แบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับแนะนำให้ใช้ของแท้นะครับ ก็ เดือนหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับ น่าจะเป็นถ้าแชร์กันหลาย ๆ คนก็น่าจะเป็นหลักร้อยครับ แต่ว่ามันจะมีแบบซื้อรายปีด้วยนะครับ เป็นAdobe Creative Cloud นั่นเองนะครับ ถ้าใครใช้ก็แนะนำให้ใช้ของแท้ มันมีด้วยหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กอินเอยไฟล์ขนาดใหญ่เกินไปเอย เครื่องของเราไม่ไหวเอยแบบนี้นะครับเนาะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองก็แก้ไปตาม ประสบการณ์ที่ผมมีแล้วกันนะครับเนาะใครหลาย ๆ คนก็คงมีปัญหาคล้ายๆผมก็เอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ไขปัญหาอะไร หรือว่ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ไปละครับ